ที่นี่คือ LA ครับ สุวรรณภูมิเหมือนที่รกร้างนะครับ อะไรคือการที่ทุกอันเขียนว่ายกเลิก ยกเลิกกันเบิดแล้ว รอเบลพัดนะครับ โดนตรวจอยู่ คุณคือบุคคลที่ไม่น่าไว้ใจอย่างนั้นเหรอ
ทำไมอ่ะ
กลัวอะไร โดนตมถามเยอะนะครับ เบลพัดจะร้องไห้ เหตุผลที่เราไปอเมริกานะครับ เราอยากฉีดวัคซีนที่เราเลือกได้ เออแล้วฉันก็ได้มาสุวรรณภูมิแล้วครับ สวัสดีครับทุกคนนะฮะ เดี๋ยวคลิปนี้นะครับเราเป็นครั้งแรกครับในรอบปีกว่าๆแล้วเราจะได้ออกนอกประเทศกันนะครับ เราจะไปกันที่อเมริกานะฮะเราจะมารีวิว Business Class ของ Ana ซึ่งไม่ได้เป็นสปอนเซอร์แต่อย่างใดครับ จ่ายเงินเองล้วนๆนะครับ พร้อมกับบุคคลท่านนี้ เบลพัทต้องบอกว่าผมไม่ได้บินไปต่างประเทศมาแบบปีกว่านะเหตุผลที่เราไปอเมริกานะครับ ก็หลักๆมีอยู่ประมาณ สาม เหตุผลนะครับ ข้อที่ หนึ่ง คือเราอยากฉีดวัคซีนที่เราเลือกได้นะครับ ข้อที่ สอง คือเราคิดว่ามันทำให้เราทำงานสะดวกขึ้นในอนาคต แล้วก็ข้อสุดท้ายคือเราอยากไปเที่ยวอเมริกาอยู่แล้วนะเพราะนั้นเราก็เลยตัดสินใจว่าโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปอเมริกาเลยแล้วกัน แล้วก็ที่นั่ง business เนี่ยเพราะว่าเรื่องของความปลอดภัยด้วยเราคิดว่ามันมันน่าจะเจอคนน้อยอ่ะก็เลยเลือก business ไปแล้วกันแล้วช่วงนี้มีโปรด้วยนะมันถูกที่เรานั่งเนี่ยราคา เก้าหมื่น นะครับบินไปลงลอสแองเจลิสแต่ขากลับกลับนิวยอร์กเพราะว่าเราจะเที่ยวทั่วๆเลยครับรถเที่ยวกันงั้นเดี๋ยวเราไปดูกันข้างในว่าเป็นไง ตอนนี้นะครับเป็นเวลาตีสามยี่สิบสุวรรณภูมิเหมือนที่รกร้างนะครับ เราบิน Ana นะครับอ่านี่ไง อยู่ วีรู้สึกยังไงบ้างครับกับการที่จะได้บินออกนอกประเทศ
รู้สึกตื่นเต้นมากเพราะว่าไม่ได้บินมากว่า กว่าเท่าไหร่
พูดอะไร
ไม่ได้บินมาเกือบสองปีอ่ะอันนี้เกือบจะเป็นสนามบินร้างแล้วนะ
การไปรอบนี้ก็ต้องหนึ่งเดือนนะครับหนึ่งเดือนเต็มๆที่เราต้องออกไป จริงๆเราต้องคิดไว้อย่างหนึ่งเพราะว่าปกติเนี่ยเวลาเราบินไปอเมริกาอย่าง LA เนี่ยครับเวลาต่างกับไทย สิบสี่ ชั่วโมงนะครับที่ LA จะช้ากว่าเรา สิบสี่ ชั่วโมง เวลาคนบินไปเนี่ยก็จะเป็น jet lag วิธีแก้ของผมก็คือเนี่ยไม่นอนขึ้นไปนอนบนเครื่องเลยทีเดียวก็คือไปนอนตอนประมาณ เจ็ดโมงเช้ามันก็จะมีความเป็นห้าโมงเย็นของที่นู่นแล้วเหมือนคนนอนเร็วอ่ะก็จะเพลียแค่ตอนนี้แหละฮะอะไรคือการที่ทุกอันเขียนว่ายกเลิก ยกเลิก ยกเลิก ยกเลิกกันเบิดแล้ว ผ่านจุดตรวจเข้ามาแล้วนะครับ ใช้เวลาตรวจค่อนข้างนานนะ เพราะว่าเขาดูเอกสารอะไรก็ เยอะอยู่ แล้วก็เรื่องตรวจโควิดก่อนด้วย Business Class ของ Ana นะครับ ใช้เราได้สองที่นะครับ จะมี ที จี กับ Miracle Lounge นี่นะครับ เราปิดกันหมดนะครับ ทุกสายการบิน เหลือแค่ Miracle พวกเราสายการบินอื่นนะเขาเขาก็ปิดกันหมดนะ เพราะว่าตอนนี้ไม่มีเปิดไปก็คงไม่คุ้มอะเนาะมันไม่มีคนนั่งอะเขาก็เลยใช้รวมๆกันไปก่อน เป็นการประหยัด ก็หวังว่าทุกอย่างจะกลับมาเปิดเป็นปกติโดยเร็วพลันนะครับ คิดถึงการเดินทาง แต่วันนี้แค่มาสุวรรณภูมิก็ตื่นเต้นแล้ว ตอนนี้ก็จะตีห้าครับ อีกชั่วโมงครึ่งถึงจะ boarding ก็ Miracle Lounge นะครับ เปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ กินอะไรหน่อยแล้วกันรู้สึกหิวอ่ะ นี่มีน้ำน้ำให้กิน ไอติมบอลฟันต้า ส้มกาแฟ chicken sausage scrambled egg chicken นี่ข้าวมันไก่เหรอครับ อันนี้อ่ะ
ก๋วยเตี๋ยวไก่
อ๋อ
กุ้งค่ะ
เอาก๋วยเตี๋ยวไก่ไม่ใส่ผักครับ ตอนนี้นะครับตีห้าสี่สิบผมต้องอดทนไม่หลับให้ได้ เป็นการปรับเวลานอนไปเลยทีเดียว ส่วนทางนั้น ไม่ต้องห่วง หลับไปแล้ว โอเคครับ อยู่บนเครื่องนะฮะ แล้วก็ข้างล่างนี้ถอด รองเท้าก่อน อืมก็ของที่เขามีให้ครับ มีรองเท้า slipper หูฟัง ตรงนี้จะเป็นผ้าห่มนะ อันนี้อะไรอะ
ถอดตะกร้าให้ไม่ได้
ผ้าปูที่นอนเหรอ
ก็เป็นที่นอน
อันนี้หมอน อันนี้ผ้าห่ม โอเค ก่อนเครื่องขึ้นนะ ก็ มาเสิร์ฟ น้ำส้มกินไปหมดแล้ว
เหลือข้าวปะ
แล้วก็เอาเอาล่า ไม่ ฉันคุยกับกล้อง นี่เป็น ยู เอส บี นะ เสียบชาร์จได้ ตรงข้างล่างมีปลั๊กให้อันหนึ่ง แล้วก็ตรงนี้ก็น่าจะเป็นปรับเบาะทั้งหมด เนี่ย ปรับเบาะแต่ยังปรับไม่ได้นะต้องรอเครื่องออกก่อน ผมไม่ไหวแล้วผมอยากนอนมาก แล้วก็คนญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะชอบ แต่ว่าปกติ business จะต้องมีให้แขวนสูท เพราะว่าส่วนใหญ่จะเป็นนักธุรกิจ นี่ เออก็มีหนังให้ดูด้วยนะ แต่เวลาอยู่บนเครื่องเนี่ยเราจะดูได้ว่าเวลาเนี่ยเนี่ย origin origin time destination จะไปถึงที่นู่นตอนเนี่ยตีห้าสามสิบเก้า เขาไม่ไว้ใจสิ่งใดนะ เขาก็จะ เช็ดแล้วเช็ดอีก
แอลกอฮอล์ได้
โอเคทุกคนเมื่อกี้หลับอย่างจริงจังมากๆ ใช้เวลาประมาณ ห้าถึงหก ชั่วโมงนะไป นาริตะ และเราก็มาต่อเครื่องกันที่
โอ้นาริตา
เย้ญี่ปุ่นถึงแล้ว นี่ฮะเรามาถึงแล้วตอนนี้ญี่ปุ่นฝนตกนะครับ ดูดิ โอ้ย จะบอกว่าเมื่อกี้นั่งมาแป๊บเดียวเองนะห้าชั่วโมงกว่าฮะ
ว่า
เราก็หลับอย่างเดียวเลยนะไม่ได้ทำอะไรเลย ข้าวก็กินแบบแป๊บ
เบลกินพี่บายไม่ได้กิน
กินกินทำมากินตอนหลังตื่นมากิน
ไม่เบลกินสองมื้อไง
เฮ้ย จริงไหมเนี่ย ก็เดี๋ยวเราจะ transit ที่นี่ครับ transit ก็คือคนซื้อตั๋วที่แบบต้องเปลี่ยนเครื่องบางคนจะกังวล ให้ดูว่ามันเป็นแบบ check through ไหม check through ก็คือกระเป๋าเราอะจะถูกย้ายไปที่อีกเครื่องหนึ่งเลยอัตโนมัติ แต่ถ้าไม่ check through เนี่ยต้องไปรับกระเป๋าก่อน แล้วก็กลับเข้ามาใหม่ ซึ่งมีเวลาต่อเครื่องแค่ชั่วโมงเดียวนะครับ เพราะว่าที่นี่มันค่อนข้างรีบ เย้ผ่านมาแล้วเขาตรวจนานมากอะ
ภาษาญี่ปุ่น
คิดถึงคิดถึงอะไรแบบนี้มาก ไม่เครื่องรูปหน้าแมวอะไรก็ไม่รู้ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนทุกคน นี่ ตื้อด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 ื้อ ตื้อดื้อ โอ้ยคิดถึงอ่ะโอ้ดีไม่ได้เห็นตั้งนาน
ขอสัมผัสได้ไหมจ๊ะ
เอ้ยรีบไปดีกว่า เดี๋ยว เดี๋ยวไม่มีเวลาทำอย่างอื่น โอเคครับ เรามาต่อเครื่องนะครับ เป็น United Airlines คือซื้อของ Ana นี่แหละ แต่ว่าบางทีเขาจะ co กันอ่ะ ก็คือเหมือนกับ อ่า เป็นการ operate by United Airlines ซึ่งจะบินไปลง LA นะฮะ ตอนนี้ครับที่ญี่ปุ่นฝนตก ผมคิดถึงมากเลยแต่เข้าไม่ได้เสียดาย ฝนตกก็อยากเที่ยว รอเบลพัดนะครับ โดนตรวจอยู่ อะไรก็ไม่รู้ คุณคือบุคคลที่ไม่น่าไว้ใจอย่างนั้นเหรอ
ทำไมอะงงเขาแรนดอมจากอะไรอะคน
หน้าตาไง
จริงปะเนี่ย
ไม่น่าไว้ใจ แต่ปกติเวลาไปอเมริกาเขาชอบตรวจ
ใช่ใช่
ถึงแล้วครับ นี่เอ้ยโอ้ชอบอันนี้มากกว่า นี่มันเป็นคอก ตื้อดื้อดื้อตื้อดื้อตื้อตื้อ ก็ที่นั่งนะครับของ United เนี่ยลำนี้ก็จะมีที่วางของด้านข้าง ผมชอบอันเนี้ย มันน่าจะง่ายปึ๊บ ปึ๊บ ดึงออกมาอ้อ วางแล็ปท็อปได้ เฮ้ย โอเคเลยนะเนี่ย แล้วก็มีทีวีครับ มี ยู เอส บี อยู่ตรงนี้ รองเท้าใส่เดินในเครื่อง ที่เหลือก็จะเป็นที่ปรับนะครับ มีปรับเนี่ยกลางคืน โหมดกลางคืน มีไฟฉาย มีเลื่อนเข้าเลื่อนออก ยกขึ้นยกลง ส่วนอันนี้ก็ สำหรับคนที่มาด้วยกันนะครับ เวลาไม่พอใจกันแล้วก็ ลาก่อน คือปกติเวลาพวกนั่ง business เนี่ยเขาจะมีแบบพวกอุปกรณ์แบบน้ำหงน้ำหอมอะไรให้ แต่ว่าตอนนี้น่าจะไม่มี
พวกครีมต่างๆ
โฟม hand cream
facial เออของแบรนด์อะไรนี่
ลิปลิปมันด้วย
เออ
ย้ำอีกครั้งนะครับ ไม่มีสปอนเซอร์นะครับ จ่ายเองล้วนๆแล้วก็มีที่ปิดตา ที่ปิดตาแบบอเมริกา
เออเป็นดาวอเมริกา
เรามา
มีอะไรอีก
ถุงเท้าเธอถุงเท้าน่ารักด้วย
ถุงเท้า
ดูดิสีแดงนะ
เฮ้ยเพิ่งเคยนั่ง United ครั้งแรกอะ น่ารักเหมือนกันนะเนี่ย
อันนี้อะไรทิชชู่เหรอ
Yes
ใช่ทิชชู่ อันนี้แปรงสีฟันซึ่งผมแปรงแล้วตั้งแต่ไปที่แล้วอันนี้น่าจะให้เลยทั้งกระเป๋า
แปรงสีฟัน ใช่ใช่
เอาไปได้เลย โอ้ยมีตู้เย็น ตู้เก็บน้ำไม่ได้ตู้เย็นหรอกแต่ว่ามีน้ำเก็บอยู่ในนี้
ตู้เย็นเหรอ ไม่เย็น
แล้วก็มีกระจกให้ส่องด้วย
เอาไว้แต่งหน้าไง
อ๋อโคตรเท่เดี๋ยวดูมาดูอาหารดีกว่า อันนี้จะคึกคึกกว่า flight แรกเพราะ flight แรกอะไม่ไหวแล้วแต่ว่าเดี๋ยว flight เนี้ย ก็ควรจะหลับอีกหน่อยนึง แล้วก็ตื่น
อืม
มันก็จะเหมือนเราไปตื่นเช้าที่นู่นพอดีฮะ ก็ยืดเท้าไปครับ เฮ้ย
เอ้าสบาย
อ่า
อย่าเห็นว่าเปิดลงนะ
ไม่ปิดนะ มาแล้วอาหารมาแล้วมากันเป็นแถวชามนี้ชามใหญ่อู้ว้าวร้อน <laughs> โอ้ เนื้อนะครับเนื้อ tenderloin นะครับก็เป็นเนื้อที่ถ้าไปใส่ในน้ำเนี่ยมันจะไม่จมเพราะ tenderloin พามพามส่วนคุกกี้นี้อร่อยมากคุกกี้ใช่ไหม ของอะไรนะของเกาหลีเหรอ ใช่ใช่ แล้วก็มีสลัดให้นะครับ แล้วก็ขนมปังชิ้นหนึ่ง ดี อาหารเครื่องนี้ดีเลย United recommend ครับ
Forever I'll be there and I'll walk the way. I'll pray.
เช้าแล้ว ตอนนี้เหลืออีกชั่วโมงครึ่งนะครับ ชั่วโมงครึ่งเนี่ยก็จะไปถึงที่ลอสแอนเจลิสแล้ว อาหารก็จะมีสองมื้อนะครับ แล้วก็เราตื่นเช้ามา บนเครื่องมี Wi-Fi ให้เล่นนะครับหนึ่งชั่วโมงเนี่ยเขาคิดประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบบาท ถ้าสองชั่วโมงเนี่ยประมาณสองร้อยเจ็ดสิบจะถูกกว่าหน่อย แต่ถ้าเหมา ทั้ง flight เลยนะครับหกเจ็ดร้อยบาท แต่ว่าเน็ตถือว่าดีนะครับพวกโซเชียลมีเดียถือว่าลื่นหมด แต่คงไม่ถึงขั้นแบบว่าดูหนังดูอะไรได้ไง มาดูอาหารดีกว่า ตืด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 เป็นข้าวเช้าแบบญี่ปุ่น อันนี้เค้กมัฟฟิน แล้วก็มีผลไม้นะครับ แล้วก็น้ำส้มมินิทเมดเหมือนเดิมพร้อมน้ำแข็ง ถ้าพร้อมแล้วกินได้
In my prime, thanking me for who I was and what I became.
และที่นี่คือลอสแอนเจลิ ส
L A L A L A
กลัวอะไร โดนตมถามเยอะนะครับเบลพัดจะร้องไห้กระจอกมาก ตอบอะไรก็ไม่มั่นใจสักอย่าง ตอนนี้เราเข้ามาในลอสแอนเจลิสเรียบร้อยแล้วครับ และนี่ก็คือคลิปการเดินทางนะครับ สิบแปด ชั่วโมง จากกรุงเทพสู่ LA นั่ง business class ของ สอง สายการบินก็คือ Nippon Airways Ana กับ United เปลี่ยนเครื่องญี่ปุ่น นี่ก็มาถึง LA แล้วนะครับ รอติดตามกันต่อไปว่าจะพาไปที่ไหนยังไงบ้างนะครับ วันนี้ไปก่อนแล้วอย่าลืมกดไลค์แชร์ subscribe ด้วยนะครับ บ๊ายบาย เปลี่ยนใจแล้วถ่ายต่อเลยมาเช่ารถนะครับ วันศุกร์ที่เช่ารถ budget แถวยาวเหมือนเหมือนแจกของอะยาวมากรอชั่วโมงกว่าสองชั่วโมงได้กว่าจะเสร็จที่สำคัญได้รถสีฟ้ามาด้วยกะแบบถ่าย
สวย
สวย landscape สีฟ้ามาเลย ให้ดูก่อนรถสีฟ้า โอ้ เฮ้ยอย่าตอนแรกอยากได้ก็ในรูปก็สีขาวอะนะ เออก็แล้วแต่เขาอะที่นี่คือ LA ครับ
It was enough to get by.
โอเค
อ่า
เรียบร้อยครับ วันนี้เราไปฉีดวัคซีนกันมาเรียบร้อยแล้วนะฮะ อย่างที่เห็นไปครับไม่มีอาการใดๆเลยนะครับ ก็ สิบห้า นาที ไปง่ายมากจริง walk in ได้ด้วย แล้วก็พอเขาเปิดเนี่ยเราก็สามารถ search ในเว็บได้เลย แล้วก็จะมีขึ้นแต่ละที่มีวัคซีนอะไรจะทำการจองก่อนไหม หรือที่นี่รับ walk in หรือที่นี่ต้องจองเนี่ยก็คือทุกอย่างสะดวกมาก ผมจะไม่รีวิวละเอียดนะ เพราะว่าเชื่อว่ามีอินฟลูเอนเซอร์หลายท่านเนี่ยก็รีวิวไปแล้วนะครับ ก็ให้มาดูแล้วกันว่าวันนี้ตั้งแต่เรานั่งเครื่องมาจนถึงมาเช่ารถอะไรอย่างเงี้ยทุกอย่างก็ถือว่าเป็นการมาที่แลกด้วยอะไรหลายอย่างมากกว่าปกติ ทั้งเรื่องการใช้เงินหรือว่าความเสี่ยง แต่ว่าเรามองแล้วว่ามันคุ้มค่ากว่าในระยะยาวมันเป็นการลงทุนอย่างหนึ่งนะผมก็เลยมา เพราะนั้นวันนี้จบคลิปอย่างจริงจังนะครับ ก็เข้าอเมริกามาที่เรียบร้อยครับ เดี๋ยวรอดูคอนเทนต์ต่อๆไปเนาะเพราะว่าจะไปอีกหลายที่เลยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ วันนี้ไปแล้ว
กดกระดิ่งด้วย
จ้ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย